มามาพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งควายกินเฟียงกันครับ กินเฟียงดีครับควายครับอ่า ควายบ้านๆครับ กินเฟืองดี เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายควายเนี่ย ขุนอ้วนเร็วกว่าวัวอีกครับควาย เป็นควายบ้านๆแต่กินฟางดีครับ เลี้ยงง่าย แค่ถ่ายพยาธิบวกบำรุงก็อยู่ได้แล้วควายครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรกับมัน
โอ้ เล่แล้วเกลือเนี่ยมันขับกับปูข้าวเรียนเลยบักสโล
กินฟางดีครับควายน้องควาย เป็นหยัง
บ่ย้านบักแดงแล่น
สองแม่ลูก อือหือ ควายกับวัวใครจะกินเก่งกว่ากันครับ รอดูครับ รู้สึกว่าควายจะกินเก่งกว่ากันครับ โอ้โห กินเก่งครับควายบ้านๆแต่กินเก่ง ดูดูไอ้น้องทุกคนครับ ควายบ้านๆครับโคตรเลี้ยงง่ายครับควาย เดี๋ยวจะรอดูวัวนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายวัวให้ดูครับ วัวกับควายใครจะกินเก่งกว่ากัน วี เอส วี เอส กันเลยครับปะทะกัน พาชมควายกินเฟียงครับ เลี้ยงง่ายครับ ขายลูกปีละตัว ตัวนี้ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้เขาให้หมื่นเอ็ดโอ้โห ถูกมากเลยครับ แต่ก่อนแค่นี้ลูกมัน สองหมื่นกว่าครับ ลูกมันแต่ก่อนนะ ทุกวันนี้ราคาถูกครับ แนวโน้มเกษตรกร หารายลดต้นทุนครับ กินฟางครับดีสุด กับหญ้า เลี้ยงควายปล่อยทุ่งครับ ไม่ได้ขังคอก มันจะไม่ค่อยเปลียงอะไร วันนี้มาชมวัวกินฟางครับเพื่อนๆ กินเฟียงครับ กินเฟียง โอ้โหนัวๆครับ กินมาม่าครับ โอ้โห เต็มปากครับ เต็มปากกินเฟียง โอ้โหฮ่า เจ้ากาลิต ลูกชายครับ อืม หลังแตกๆหลังแตกๆโอ้โห หวานเจี๊ยบ